สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะเป็น วิธีการแนะนำการติดตั้งแอป Retail Demo นะครับสำหรับเครื่องโชว์ที่หน้าร้านนะครับ รูปแบบการจัดวางแอปแล้วก็ดาวน์โหลดแอปนะครับจะที่โชว์อยู่หน้าร้านนี้นะครับโชว์อยู่ที่หน้าจอนี้นะครับให้ทุกคนนะนะครับดาวน์โหลดแล้วก็จัดหน้าจอตาม รูปแบบนี้ให้เสร็จก่อนนะครับก่อนที่จะดาวน์โหลด ติดตั้งแอป Retail นะครับเนื่องจากถ้าเรา ลงแอปหลังจากเราติดตั้งแอป Retail เนี่ยแอป Retail มันจะทำการ อ่า Factory ตัวเครื่องตลอดเวลานะครับมันก็จะทำให้แอปของเราเนี่ยลบหรือว่าโฟลเดอร์ที่เราจัดไว้เนี่ยนะครับมันกระจัดกระจายนะครับดังนั้นโอเคนะครับเริ่มเลย นะครับหลังจากที่เราได้ คิว อาร์ Code นะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Browser นะครับ แล้วก็แตะที่ไอคอน นะครับรูปสแกนตรงนี้สแกน คิว อาร์ Code นะครับ นะครับให้เรา สแกน คิว อาร์ Code หรือจะ เบาจากแกลเลอรี่ของตัวเครื่องก็ได้นะครับ เป็น คิว อาร์ Code เดียวกัน นะครับเมื่อเข้ามาในไดรฟ์นะครับเราก็จะเจอโฟลเดอร์ที่เป็น MatePad สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ Guideline ตรงนี้เมื่อคลิกเข้าไปครับเขาจัดโฟลเดอร์ให้เป็น ขั้นตอนอยู่แล้วนะครับเป็น step หนึ่ง สอง สาม อันดับแรกครับเราเลือกที่จะ ดาวน์โหลดนะครับ ที่เป็นไฟล์ตัวอย่างนะครับในการโชว์แอป ดับเบิลยู พี เอส นะครับ โอเคนะครับเราก็ดาวน์โหลดทีละแอปเลยครับ โอเคนะครับเมื่อเราดาวน์โหลด ทั้งสามแอปทั้งสามตัวอย่างนี้แล้วนะครับให้เรากลับไปที่แอปโฟลเดอร์นะครับ เข้าไปมองหานะครับ ทั้งสามไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับให้เลือก แต่สามไฟล์นี้ครับแล้วก็ย้าย นะครับ ย้ายไปที่ ความจำภายในนะครับ เลือกหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Backup โอเคครับหลังจากนั้น ให้เรากลับไปที่ โฟลเดอร์ Google Drive เหมือนเดิมนะครับให้เรา โหลด นะครับอันที่สองจะเป็น เกี่ยวกับตัวที่เป็น guideline หรือว่าตัวที่เป็นรูปแบบ template ในการจัดวางแอปนะครับ ก็วิธีการจัดการทุกคนก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็เปิดดูขั้นตอนได้นะครับอันนี้จะเป็นคู่มือ อันที่สามนะครับจะเป็นแอป Retail นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับเขาก็จะเรียงแล้วว่าเราต้องติดตั้งแอปตัวไหนก่อนนะครับเราก็ดาวน์โหลดมาให้ครบ ทุกแอปเลย ให้เราเช็คดูก่อนนะครับว่าทั้งสามไฟล์นี้โหลดเสร็จหรือยังนะครับ เพื่อความชัวร์ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตั้งทีละแอปนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเข้ามาที่แอปไฟล์นะครับ แล้วเราก็เลือกเลยครับ ตามรายชื่อเลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ ไล่ลงทีละแอปนะครับ เราก็ลงแอปแรกก่อน กดเสร็จสิ้นครับ ลงแอปที่สอง ลงแอปที่สาม นะครับ เมื่อเราลงเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีโชว์อยู่ที่หน้าจอแบบนี้นะครับ